นุช ตั๊กกับ
เอลซี่
เอลซี่
เจอกันที่เครื่องบินค่ะ
บนเครื่องบิน
ใช่บนเครื่องบินที่สวนกัน
เฮ้ยเครื่องบินบินสวนกัน เราอยู่อีกลำหนึ่งเขาอยู่อีกลำหนึ่ง
แล้วผมก็ วกกลับมาหาเขาเลย
เฮ้ยมึงขับเอง
เครื่องบินใช่ฮะ
พี่เรื่องนี้พระเอกใครเล่นอ่ะ ไม่ดูหนังเลยมั้ย
11 ปีที่แล้วไปพบกันบนเครื่องบินครับผมใช่ฮะเพราะว่าตอนนั้นก็คือ อยู่เองก็เป็นแอร์อยู่ นั่นแหละฮะแล้วก็มา พบรักกันครั้งแรก
เชื่อไหมว่าพี่ตั๊กก็ความใฝ่ฝันมากเลยนะแอร์โฮสเตสอยากเป็นมากเลย
พี่ตั๊กลอง
มันจะไม่ต้องมีมันจะมีโทรศัพท์
คนหนึ่งพูด
สมมติโทรศัพท์วางอยู่
เล่นไม่รู้เรื่องแล้วหัวพี่ค่อม นี่วางหัวพี่นี่อย่าไปละลานคนอื่น
เอาก็นั่งลงนั่งลงนั่งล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 งนั่งลงสิ
มือหนักต้องหัวต้องเบียร์
บอกดีๆก็ได้กูไม่ดื้อหรอก
มือหนักต้องหัวต้องเบียร์เลย
กูไม่ดื้อหรอก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้นะคะเครื่องของเรานะคะกำลังทะยานบินนะคะขึ้นจากดอนเมืองนะคะอีกสักครู่นะคะเราจะบริการท่านด้วยอาหารมื้อสุดท้ายในชีวิตนะคะ
สายการบินอะไร
ค่ะ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะคะกรุณารัดเข็มขัดนั่งอยู่ที่นะคะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณฉุกเฉินนะคะเสื้อชูวิทย์นะคะ
ชูชี
พอแล้ว
แจงกับแจง
ใครปิ๊งใครก่อน
ผมจีบแจงก่อนเลยที่แรกเป็นเพื่อนกันแจงมีเพื่อนเป็นดาราคนหนึ่งว่าเป็นผู้หญิงมาส่งก็เจอเอ้าแจง
จำได้
เอาขอพินบีบีไป แล้วทีเนี้ยไอ้หายไปนานๆอีก
เราเปลี่ยนเป็น iPhone แล้วพี่ก็จะเป็นอะไรนะไลน์
มีไลน์
พอนี้ไลน์มันขึ้นดิ้ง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 ไอ้นี่ก็ทักมาเลย อีแจง นี่คือประโยคเริ่มต้นเลยอีแจงทำอะไรอยู่ ออกมาข้างนอกไหม เราก็ทนแรงตื้อไม่ไหวแต่ว่าเราออกไปในฐานะที่แบบ feel เพื่อนเราไม่ได้ออกมาด้วยจุดประสงค์อื่นก็มาถึงไปรอประมาณ2 ชั่วโมง
วันแรกก็ทำพิษแล้ว
ใช่จนแบบถ้าโทรอีกทีไม่ติดเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะ มันโทรเข้ามาพอดีมันเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแล้วลืมว่านัดจังไว้ แล้วก็พอรับเสร็จแล้วก็พอไปเจอแล้วจังตกใจอ่ะ สภาพนี่คือน้องพี่เบิร์ดเลยนะ
น้องพี่เบิร์ดเลยเหรอ
หนักมากอ่ะสภาพหนักแบบ
แล้วแจทำไงอะเจอเป็นอย่างนั้นอะ
เราหนูก็เลยสัญชาตญาณอะก็เลยด่าเลยนี่สภาพแจ๊สชวนชื่นเหรอเนี่ย คือมันทุเรศกว่าคนที่ไม่มีชื่อเสียงอีกนะคือมันไม่ควรอยู่ในสภาพนั้น
โอ้โหน้องยังทุเรศขนาดนั้นแล้วน้องพี่เบิร์ดเลยเหรอ
แล้วก็แบบว่าพอวันนั้นน่ะนางก็ชอบแล้วก็ทีนี้ก็ไลน์มาจีบเลยแล้วเรางงอยู่เฮ้ยยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยนะ
ออกตัวแรงเลยนะผมออกตัวแรงเลยเพราะผมเวลาผมชอบใครผมพูดเลยผมเมาวันนั้นก็แยกย้ายกันไปผมก็ส่งไลน์ไปเลยแจงตอนนี้กูไม่มีใครนะ ถ้ากูจะจีบมึงเนี่ยได้ไหม วางไปเสร็จปุ๊บเราต้องลุ้นเราจะจีบใครทุกคนผมเชื่อมันลุ้นหมดแหละ
เมื่อไหร่เด้งกลับมาวะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ปึ๊บมาแล้ว
สักพักส่งกลับมาปึ๊บ
ว่า
กูว่ามึงไปนอนเถอะ โอเคให้นอนนอนไม่ตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันมันหาว่าเราเมา นอนตื่นมาปุ๊บสิ่งแรกทำหยิบโทรศัพท์ไปเลย ที่กูพูดเมื่อวานเรื่องจริงนะ มันส่งกลับมาอีก
ว่า
มึงนอนหรือยังเนี่ย เราคิดว่าเราเพ้อ
ไม่อะ
ใครพามึงไปทำผมทรงนี้
ตั้งแต่เช้าก็อยากเปลี่ยนบ้าง
ไม่แล้วหัวล้านด้วยนะ
น้องหม่อมน้อย
ก็คือ
หม่อมบาน
คือบริษัทเขาเนี่ย จ้างผมไปโชว์ตัวที่กาฬสินธุ์เขาก็มาทีนี้ผมก็เก็บตัวอยู่ข้างบนเป็นห้องกระจก ทีนี้พี่เดี๋ยวเข้าไปหวัดดีลูกค้าหน่อย แล้วก็บอกไหนวะนั่นไงพี่เดินมา3 คนไง เขาเดินมานมครึ่งเต้าเลย
โอ้นี่มึงโฟกัสตรงนั้นก่อนเลย
คือเดินมาเพราะเขาขาวไงแล้วก็เดินมาแบบ จนปั๊บขึ้นร้องเพลงเสร็จโชว์ตัวร้องเพลงเสร็จปั๊บ ผมให้ทีมงานให้ไปด้วย ไปขอเบอร์พี่หน่อยพี่ชอบมาก ผมก็ส่งข้อความกลับไปไอ้โทรดิโทรป่ะ
โทร
กันฮัลโหลสวัสดีครับ จากไหนคะ ถ้าบอกไปจะคุยด้วยไหมครับจากไหนคะกำลังจะขับรถจะวางนะคะอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางครับผมบอลพูดครับครับผม ว่าไงเขาว่าไงคะ ผม อันนี้ไปไหนครับเนี่ยอ๋อกลับกรุงเทพค่ะ ถามนะครับมีแฟนยังครับ เขาก็สวนกลับมาผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก
ว่า
ไปถามตัวเองก่อนไหม
นานไหมยูริกว่ายูริจะแบบเริ่มมีใจอะไรเงี้ยนานไหมลูก
เขาโทรอยู่
โทรสักพักหนึ่ง
สักพักเลยแหละ
คือผมโทรให้รู้ว่า ผมไม่ได้มีใครนะผมโทรหาคุณตลอดตอนดึกผมก็โทร ตอนดึกผมก็โทรผมเลิกงานเล่นตลกผมก็โทร เดี๋ยวโทรเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะเดี๋ยวผมโทรกลับไปใหม่นะนู่นนั่นเราก็ไม่รู้ว่ารำคาญหรือไม่รำคาญแต่ผมโทรให้รู้ว่าเฮ้ยผมไม่มีใครจริง เสร็จปั๊บ นัดเจอผมขอนัดเจอกินข้าว ที่ทาวน์อินทาวน์ตอนมืด
โอเค
แล้วก็นัดเจอเลยก็คือกะแบบเจอเดี๋ยวก็จัดเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วยูริยอมไปป่ะ
มา ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจไป
ก็ทำธุระเสร็จพอดีนะคะแล้วมันผ่านทางกลับบ้านอยู่ว่าขับรถ ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางอ่ะพี่
ให้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับคือต่างคนต่างแยกย้ายก็ได้คุยได้เจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วยูริยอมเป็นแฟนยอมคบกับบอลเพราะอะไร ยอม
คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ย เขาเคยออกรายการกันเลยเรารู้อยู่แล้วเขามีครอบครัว ถูกไหมคะจนเขาพาเราไปหาครอบครัวเขาจริงๆว่ามันเขาแยกแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเรามั่นใจ
ที่สุด
มันต้องมีอะไรไงถึงทำอย่างนี้
อ่ะต่อไปครับ พี่ตั๊กพี่นุ้ย
พี่เนี่ย
พี่ตั๊กพี่นุ้ยไปเจอกันได้ยังไง
ไม่ได้แตกต่างจากน้องๆเลย พี่เนี่ยเจอเขาเนี่ยในรายการ ก่อนบ่าย
ใจคอไม่คิดจะรอกูเลยเหรอเยิน ใจคอไม่คิดจะรอกูเลยเหรอเยิน
และนี่ก็คือโฉมหน้าแม่เอ๋ภรรยาสุดสวยของน้าค่อมนั่นเอง ต้องบอกกันเลยนะคะว่ารายการเราเป็นรายการแรกที่ได้ตัวภรรยาของน้าค่อมมานั่งคุยกันแบบตัวเป็นๆนี่แหละค่ะ
พี่เอ๋นั่งนู่น
เฮ้ย
โอ้โห
ร้อนเลยร้อนใจเย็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 นร้อนเลย
เอาล่ะ
พวกมึงยังเด็กๆกูเนี่ยชุดใหญ่นะ
เคยพาพี่เอ๋ออกรายการอะไรเลย
ใช่
ปิดมาตลอด นี่คือพี่เอ๋ภรรยาของพี่ค่อมเป็นภรรยาคู่ชีวิต คู่ทุกข์คู่ยากกันมาตลอด พี่เอ๋ครับ ไปเจอ นครได้ยังไงครับ
เบาๆนะกูอาย
เต็มที่เลยพี่เอ๋เต็มที่
ไปเจอตามงานค่ะตามงาน
ตาม
เจอตามงาน
งานอะไรงาน
งานวัดงานวัดลิเก
อ๋อ
แล้วพี่เอ๋ไปทำอะไร
เราก็ไปดูชาโดวงสตริง
โอ้ชาโด
ใช่ชาโดชาโดทีนี้เราจะไปกับพวกไปยกแถวบ้านตัวเต๋อใจให้หมด แต่ให้เราไปแซวลิเกให้ก่อนอะไรแบบนี้
แล้ววันนั้นไปดูพี่ค่อมไปเจอพอดี
ไปเจอไปมองพงศักดิ์
พงศักดิ์สวนศรี
ใช่
อายุเท่าไหร่พี่เอ๋ตอนนั้นอะ
89
โอ้89โอ้โหกำลังไป
เนี่ยกูขยี้ซะเสียทรงมาเลยเห็นไหม
สุดยอดโอ้ยเฉียบ
แล้วใครจีบใครก่อนอ่ะพี่เอ๋
เขาค่ะเขา
แน่แน่
โอ้ยไม่แสดงว่านครน่ะปิ๊งพี่เอ๋เลยสิ
สวยมาก
ก็เนื้อสวยสิ
เขามาเขาไม่ดูลิเก
นี่หมอบราบเวลามาหาเนี่ยหมอบราบคาบแก้วมาเลยนะบอกให้
สรุปสุดท้ายดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสรุปสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคู่รักของตัวเองบ้างตรงนี้สุดท้ายละ
ฉันรักเธอนะ
คู่ใหญ่ก่อนเลย
นี่วายเมื่อกี้นี่วายเมื่อกี้นี่ออกเทปวันแม่ได้อีกนะเนี่ย